ผู้มีบุญทุกคน
ขอถวายความเคารพ พระเถรานุเถระ เจ้าคณะพระสังฆาธิการทุกรูป ท่านผู้มีบุญทั้งหลาย วันนี้ ตรงกับวันที่ 28 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 ซึ่งเป็นวันพระราชสมภพ ของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ มหิศรภูมิพลราชวรางกูล สิริกิติสมบูรณ์อดุลยเดช สยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตร พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่ง มหาเถรสมาคมถือว่าเป็นวันสำคัญ ทุกวันที่ 28 คณะสงฆ์ทั่วประเทศไทย ทั่วราชอาณาจักร ไม่มีสิ่งใดที่จะตอบแทน ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งเป็น ผู้ ดูแล หรือเกี่ยวกับเรื่องของ อุปถัมภ์พระพุทธศาสนาดังกล่าว เพราะฉะนั้นในวัน ที่ 28 คณะสงฆ์ทั้งมวล โดยมติมหาเถรสมาคม ก็ จัดการให้มีการเจริญพุทธมนต์ โดยอาราธนาพระสงฆ์ ทั่วกรุงเทพมหานคร ทั่วราชอาณาจักร มาเจริญพุทธมนต์ ในกรุงเทพมหานคร วัดพระศรีรัตนศาสดาราม และในต่างจังหวัด วัดใดที่เจ้าคณะจังหวัดอยู่ วัดใดที่มีความพร้อม ก็มาร่วมเจริญพุทธมนต์ด้วยกัน แล้วก็นั่งสมาธิเจริญจิตตภาวนา เมื่อใจใส ใจสบาย ก็ถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวดังกล่าวแล้ว ถือว่าเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากที่สุดเลย เพราะว่า พระสงฆ์นั้น มุ่งตรงที่จะไปวัดพระศรีรัตนศาสดาราม มาจากทิศานุทิศเลย มีความตั้งใจมา แต่มาถึงแล้ว ก็ตรวจ ATK เสียก่อน ก่อนเข้าไปภายในพระอุโบสถ รอ เวลาพอสมควร หลังจากนั้นเมื่อเวลา 14 นะ 16 นาฬิกา เจ้าพระคุณสมเด็จ เสด็จมาเจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราช หรือ ผู้แทนพระองค์ เสด็จ มา ร่วมเจริญพุทธมนต์เจริญจิตตภาวนา หลังจากนั้นก็ก่อให้เกิด การจิตแสดงจิตตภาวนาก็คือนั่งสมาธิ ตามแบบฉบับ บางรูปก็เคย เจริญอานาปานสติ บางรูปก็เคยภาวนาพุทโธ บางรูปก็เคยภาวนายุบหนอพองหนอ บางรูปก็เคยภาวนานะมะพะทะนะมะพะทะ บางรูปก็เกี่ยวกับเรื่องของ การปฏิบัติหลากหลาย ในช่วงเวลาประมาณ10 นาที ภาวนาให้ใจใส ภาวนาให้ใจเย็น ภาวนาให้ใจเป็นสุข ความว้าวุ่นทั้งหลายจะหายไป เหลือแต่ความใสนิ่ง ก็ถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระประเมนทรรามาธิบดี ศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ มหิศรภูมิพลราชวรางกูล กิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดช สยามินทราธิเบศรราชวโรดม บรมนาถบพิตรพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวดังกล่าว นับเป็นความโชคดี ของพระสงฆ์นิกรปวงชนชาวไทย ของ พระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการ ที่อยู่ใต้พระบรมบารมีดังกล่าว ขอให้พระองค์ทรงพระชนมายุยิ่งยืนนาน สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจจัง